อันนี้มิดดอลนะคะ นี่นะคะ อันนี้หิมะกำลังลงเลย หิมะกำลังลง อันนี้เราอยู่ในรถไฟ Flåmsbana นั่นนะคะ ในภายในรถไฟ Flåmsbana
Ready?
รถไฟกำลังจะออกแล้วนะคะ ไป Flåm ค่ะ ปิดประตูเรียบร้อย นี่นะคะ นี่ทางสถานี Flåmsbana เราอยู่ในรถไฟ Flåmsbana นะคะ อันนี้สถานีมิดดอล เพราะเราจะขึ้นรถไฟ Flåmsbana ไป Flåm ค่ะ เดินนะคะ นี่ อันนี้เลย